ดูครับโอ้โคตรลมเลยครับ มันหมุนมาครับพายุหมุนหรือเปล่าครับ นี่ครับฝนก็เริ่มมาแล้วครับแต่ยังไม่ตกสักทีครับมีแต่ลม เอาลมมาก่อนครับลมโคตรแรงครับนู่นครับ ดูใบไม้ครับปลิวข้างบนครับ โอ้ โคตรแรงครับ โอ้ยเบาๆหน่อย โอ้ยตกกับมาตกหมายแค่ ตกก็ตกมาเฮ้ย ลมอยู่ได้ โอ้ ดูครับ ของผมตกมาแล้ว ดูครับ ผมตกมาแล้ว ลมโคตรแรงนะครับ พายุเข้าหรือเปล่าไม่รู้แต่ฝนจะไม่มานะครับ มีแต่ลมครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ ต้นมะพร้าว โอ้จะตกก็ไม่ตกสักทีครับตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ โอ้ โอ้ย ผมฟ้าแลบผมหยุดถ่ายก่อนนะครับ ตะกี้ฟ้าแลบครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ